สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุสรณ์ ดอนเจดีย์ครับ รหัสนักศึกษา หกสามสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ห้า ครับ หมู่เรียน หกสามทับสามหนึ่ง ครับ วันนี้จะมาอธิบายการเขียนโน้ตสากล พื้นฐานนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา พื้นฐานเลยนะครับ ในการเขียนโน้ตนะครับ ใน ในกระดาษโน้ตนะครับ จะมีบรรทัดทั้งหมดนะครับ ห้าเส้นนะครับ ห้าเส้นในการเขียนโน้ตบอกตัวโน้ตนะครับ ดูใกล้ๆชัดๆนะครับ มีหนึ่งลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เส้นล่างสุดก็คือเส้นที่หนึ่งครับ ครับ นับไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะมีเส้นทั้งหมดห้าเส้นนะครับ เรียกว่าบรรทัดห้าเส้น นะครับ อ่า อันนี้ ก็จะคือกุญแจนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกคือกุญแจซอนนะครับ ส่วนตัวที่สองคือกุญแจฟานะครับ ตัวที่สามคือกุญแจโดนะครับ นะครับ กุญแจที่ใช้ใน ในการบันทึกโน้ตเพลงของดนตรีสากลนะครับ มีสามกุญแจหลักๆเลยสำคัญนะครับ คือกุญแจ ซอน กุญแจฟา และกุญแจโดนะครับ อ่า อันนี้เรามาดูการเขียนกุญแจซอนกับกุญแจฟานะครับ อ่า เราจะมา เขียนให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ กุญแจซอน เริ่มจากเส้นที่สองนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ลากมาอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ได้แล้วครับ กุญแจซอน ซึ่งเส้นที่สองนะครับ อันนี้ครับ เส้นที่หนึ่ง อันนี้คือเส้นที่สอง นี่เส้นที่สองก็ เริ่มตัวกุญแจซอนใช่ไหมครับ เส้นที่สองอันนี้ก็คือโน้ตตัวซอนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็พูดถึงนะครับ อ่า เขียนให้ดูใหม่อีกครั้งนะครับ อ่า เริ่มจากตรงนี้ ฟืบ อ่า อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า อาจจะความสวยไม่สวยก็แล้วแต่บุคคลนะครับ อันนี้คือกุญแจซอนนะครับ ส่วนที่สองอันข้างล่างนี้คือกุญแจฟานะครับ อ่า กุญแจฟาเริ่มเขียนอย่างนี้นะครับ อ่า เส้นนี้ ฟึบ มาอย่างนี้ครับ แล้วก็มีจุด สองจุดตรงนี้นะครับ อ่า คือเริ่มเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อันนี้คือกุญแจฟานะครับ กุญแจฟา นะครับ กุญแจฟา อ่า ฉะนั้นแล้ว เสียงกุญแจฟา อยู่ที่เส้นที่สี่นะครับ อ่า ก็เริ่มฟาตรงนี้นะครับ อ่า ปึ๊บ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  นะครับ เราไปดูอีกเรื่องกันเลยนะครับอ่าอันนี้ อันนี้คือมาถึงเรื่องตัวโน้ตนะครับ ในการที่จะบันทึกนะครับ อ่าอันนี้ตัวกลมๆกลมๆแบบนี้นะครับ ตามชื่อบอกชื่อนี้เลยนะครับคือโน้ตตัวกลมนะครับ โน้ตตัวกลม นะครับ สักครู่นะครับ อันแรกเรียกว่าโน้ตตัวกลม นะครับ อันที่หนึ่งนี่นะครับ เรียกว่าโน้ตตัวกลมนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าอันที่สองนี้เป็นตัวกลมแล้วก็มีขีดขึ้นไป ก็จะเรียกว่าโน้ตตัวขาวนะครับ อันที่สามอันนี้กลมเหมือนกันแต่เป็นกลมทึบนะครับกลมทึบแล้วมีขีดไปแบบนี้อ่า นี่โน้ตตัวขาวแล้วก็แต่ข้างในตัวขาวนี่จะทึบนะครับ ทึบแล้วก็มีขีดแบบนี้เรียกว่า โน้ตตัวดำนะครับ อ่ามาตัวที่สี่นะครับอันนี้โน้ตตัวดำแล้วมีหางนะครับ อย่างนี้นะครับอ่า ปึ๊บ เรียกว่าโน้ตคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ อ่า มาอันที่ห้านะครับอันที่ห้าคือโน้ต เอ่อคาเบ็ดหนึ่งชั้นแล้วก็มีอีกขีดหนึ่งนะครับในเขียนให้ดูนะครับ นี่นะครับฟึบ ฟึบอ่า เรียกว่า โน้ตคาเบ็ดสองชั้นนะครับ อ่า อันนี้โน้ตตัวกลม วงกลมอย่างนี้ ส่วนโน้ตตัวขาววงกลมแล้วก็มีขีดแบบนี้เรียกว่าโน้ตตัวขาวนะครับ อ่าส่วนตัวดำก็ทึบไปงี้แล้วก็ขีดงี้อันนี้เรียกว่าโน้ตตัวดำนะครับ อ่าอันนี้ คาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ อันนี้คาเบ็ดสองชั้นนะครับมีสองขีด อ่ายกตัวอย่างอันที่หก คาเบ็ดสามชั้นอ่าก็ต้องมีเท่าไหร่ครับอันนี้คาเบ็ดหนึ่งชั้นก็ต้องมีหนึ่งขีดใช่ไหมครับ อ่าคาเบ็ดสองชั้นก็ต้องมีสองขีด แล้วคาเบ็ดสามชั้น อ่าคนที่ตอบ อ่ามีสามขีดก็ถือว่าถูกนะครับอ่าหนึ่งสองสามนะครับคาเบ็ดสามชั้น สี่ชั้นห้าชั้นเรื่อยๆไปอ่าแล้วแต่ใครอยากจะใช้เท่าไหร่ นะครับแต่ส่วนมากเพลงที่เราเล่นกัน ก็มีหนึ่งชั้นห้าเอ่อสองชั้นสามชั้นประมาณนี้นะครับ อ่ามาดูเรื่องต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือชื่อตัวโน้ตนะครับ ตัวกลมตัวขาวตัวดำ คาเบ็ดหนึ่งชั้นสองชั้น อ่าอันนี้มาถึงตัวหยุดและค่าของมันนะครับ ค่าของมัน นะครับ อันที่หนึ่ง เรียกว่าตัวกลม อันที่สองตัวขาว สามตัวดำ อันที่สี่คาเบ็ดหนึ่งชั้น อันที่ห้าคาเบ็ดสองชั้น อันนี้ก็ คือตัวหยุด ตัวหยุด พูดถึงตัวหยุดก่อนนะครับ ตัวหยุดอันแรกตัวกลมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหยุดตัวขาวก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะคล้ายๆกับตัวกลม แต่ว่าดู ดูตัวอย่างนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวหยุดของโน้ตตัวดำนะครับ ตัวหยุดของโน้ตตัวดำ อันนี้ ตัวหยุดของคาเบ็ดหนึ่งชั้น อันนี้ตัวหยุด คาเบ็ดสามชั้นนะครับ และมันมีค่า เท่าไหร่ และตัวโน้ต กับตัวหยุดมีค่าเท่ากันหรือไม่ ตอบเลยว่าใช่นะครับ โน้ตตัวดำ เอ้ย โน้ตตัวกลมนะครับ ตัวกลม อันที่หนึ่งนี้ตัวกลม มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่ คำตอบมันก็คือมีค่ามากที่สุดนะครับ ตัวกลมเนี่ยมีค่ามากที่สุด ส่วนสากลที่เรารู้จากกันนี่คือนี่ตามนี้นะครับ ที่สากลทั่วไป นิยมใช้ก็คือมันมีค่าเท่ากับสี่ แต่จริงๆของมันแล้วมันคือมีค่ามากที่สุดนะครับ ค่ามากที่สุด อันนี้มีค่าเท่ากับสี่ ตัวหยุด ของมันก็มีค่าเท่ากับสี่นะครับ อ่า อ่า อันที่สองครับ ตัวขาวนะครับ ตัวขาว อันนี้ตัวหยุดตัวขาวมีค่าเท่ากันครับ ตัวกลม เอ้ย เอ้ย ตัวขาวนะครับ หมายเลขสองตัวขาวเนี่ย มีค่าเท่ากับสอง ตัวหยุดมันก็มีค่าเท่ากับสองนะครับ อันที่สามตัวดำ มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ ตัวหยุดของมันก็มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับ คาเบ็ดหนึ่งชั้น ตัวหยุดคาเบ็ดหนึ่งชั้น มีค่าเท่ากันครับ หนึ่งส่วนสองนะครับ อ่า คาเบ็ดสองชั้น สองชั้น คาเบ็ด สองชั้น ตัวหยุดคาเบ็ดสองชั้นก็มีค่านี่ครับ หนึ่งส่วนสี่ของมันนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ตามนี้น่าจะไม่งงนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น เรื่องที่ง่ายมากๆนะครับสำหรับ เรื่อง ตัวโน้ต ตัวหยุดและค่าจังหวะ ค่าจังหวะมันเท่ากันนะครับ ค่าจังหวะทั้งตัวโน้ตและตัวหยุดของมันนะครับ ตัวหยุดและ ตัวโน้ตของมันนะครับ มาถึง การเขียนโน้ตนะครับ การเขียนโน้ต จะมีโน้ตเส้นโน้ตช่องนะครับ โน้ตเส้นโน้ตช่อง นะครับอันนี้เราจะมายกตัวอย่างมาสาธิต กุญแจซอนนะครับกุญแจง่ายๆนะครับขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ สมมติกุญแจซอน ปึ๊บ นี่ใช่ไหมครับ อ่าเรามาดูนี่ก่อนนะครับ อันนี้คือโน้ตเส้นโน้ตช่อง โน้ตเส้นโน้ตช่องดูยังไงครับก็ดูนี่เลยครับอ่าโน้ตเส้นนะครับมันอยู่ บนเส้นนี้นะครับก็เรียกว่าโน้ตเส้น ส่วนนี้เรียกว่าโน้ตช่อง นะครับโน้ตช่องอยู่ในช่องนะครับ เนี่ยมันอยู่ในช่องนะครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ข้างล่างเส้นหรือบนเส้น ดูดีๆนะครับมือมันอยู่ ข้างบนเอ้ยมันอยู่ข้างในช่องนะครับ มันอยู่ข้างในช่อง อ่า เราเขียนในช่องให้ดูก็ได้นะครับ อ่าอันนี้ เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือโน้ตช่อง ส่วนอันนี้ คือโน้ตเส้นนะครับ เพราะ โน้ตช่องก็คืออยู่ในช่องตามที่บอกบ้าง เบื้องต้นนะครับ ส่วนโน้ตเส้นก็คืออยู่ในเส้นแบบนี้ นะครับ อ่าอยู่ในเส้นแบบนี้ นะครับ โน้ตสำหรับโน้ตช่องและโน้ตเส้น นะครับ อ่า มาดูสำหรับเรื่องเส้นน้อยนะครับเส้นน้อย เส้นน้อยคืออะไร เราต้องมาดูอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้ เริ่ม อ่าเริ่มจากกุญแจซอนคือซอน ซอนเริ่มตรงนี้ใช่ไหมครับเริ่มตรงนี้ ตัวซอนก็คือต้องเริ่มตรงนี้ ซอน โซลาทีโดเรมีฟาโซ ภาษาอังกฤษก็ G A B C D E F G นะครับ และเส้นน้อยเนี่ยคืออะไร เส้นน้อยคือโน้ตนะครับ มันคงไม่มี แค่นี้นะครับ มันก็ ต้องมีขึ้นไปอีกนะครับเสียงสูงเสียงต่ำนะครับเสียงสูงเสียงต่ำ อ่าตัวอย่างเช่นอันนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ อ่า ถ้าใครยังไม่เก่งโน้ตก็ เริ่มตรงนี้คือซอนใช่ไหมครับซอน ฟา มีอันนี้ก็ต้องเป็นเรและตรงนี้ก็คือโดนะครับ อ่าเส้นน้อยก็คือไอ้ขีดขีดเล็กๆนี่นะครับอ่า มันมีไปเรื่อยๆเลยครับว่า เราจะเล่นโน้ตอะไรนะครับ อ่าอันนี้คือเสียงต่ำนะครับเราเราลองมาดูเสียงสูงนี่นะครับเสียงสูง อ่า อันนี้ก็โซ โซ โซ ลา ที โด เร อ่า เราก็นับไปเรื่อยๆนะครับ เรานับไปเรื่อยๆนะครับ เส้นน้อยนะครับ คงเข้าใจแล้วนะครับว่าเส้นน้อยก็คือเส้นที่ อ่า นอกเหนือจากบรรทัดห้าเส้นนะครับ ที่ขึ้นไปบนนี้นะครับ เพราะว่าเรา เราคงไม่ได้ เล่นโน้ตเล่นเพลงกันอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ต้องมีเสียงสูง มีเสียงต่ำกว่านี้ลงไปนะครับ อ่า อ่า เข้าใจเรื่องเส้นน้อยแล้วนะครับ เรามาดูในเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ เรื่องต่อไป อ่า นี่ครับ อ่า โน้ต อ่า บนเส้น โน้ตบนช่อง อ่า ตามที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ อ่า แล้วก็มีเรื่องเส้นน้อยนะครับ อันนี้ นะครับ อ่า เรามาดู อ่า นี่เลย โน้ตบนเส้น อ่า อันนี้เพื่อเป็นหลักการจำของแต่ละคน แต่ละคนการจำไม่เหมือนกันนะครับ บางคนจะจำ บนเส้นในช่อง เส้นน้อยอะไรแล้วแต่นะครับ อันนี้ อ่า แล้วแต่นะครับ ตัวโน้ตที่อยู่บนเส้นนะครับ มีตัวมี โซ ที เร ฟา นะครับ อันนี้สำหรับกุญแจซอนนะครับ อ่า โน้ตที่อยู่ในช่องก็มี ฟา ลา ที โด มี ซอน นะครับ ลา ที โด มี ซอน นะครับ อันนี้เราก็จะ ดูในเรื่องของ อ่า เครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับ เครื่องหมายกำหนดจังหวะหรือภาษาอังกฤษก็คือ time signature นะครับ time signature เครื่องหมายกำหนดจังหวะคืออะไรนะครับ ฟังให้ดีนะครับ เครื่องหมายกำหนดจังหวะก็คือ ตัวเลขสองตัวที่เขียนไว้หลังกุญแจ คล้ายลักษณะเลขเศษส่วนแต่ไม่มีเส้นขีดคั่นกลาง ส่วนตัวเลข เอ่อ เลขตัวบนจะบอกว่าหนึ่งห้องเพลงมีกี่จังหวะ และส่วนตัวล่าง จะบอกโน้ตตัวที่ใช้เป็นเกณฑ์หนึ่งจังหวะ มาดูตัวอย่างนะครับ วาดกุญแจก็เลย ยกตัวอย่างเป็นกุญแจซอนนะครับ กุญแจซอน อ่า เลข สอง สอง คืออะไร สอง ตัวบนก็คือ หนึ่ง ห้องเพลง มีสอง จังหวะ อ่า ส่วน สอง ตัวล่างก็คือ คืออะไรครับ แทน แทน โน้ต ตัวขาวนะครับ อ่า ก็คืออันนี้ ปึ๊บ เท่ากับหนึ่ง จังหวะ อืม นะครับสอง สองคือหนึ่งห้องเพลงนี่มีสองจังหวะมาดู สี่ สี่นะครับสี่ สี่ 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 สี่ตัวบนนี่คืออะไร สี่ตัวบนคือ หนึ่ง ห้องเพลง มีสี่จังหวะ นะครับ แล้วสี่ตัวล่างนี่คืออะไร ก็คือแทน โน้ต ตัวดำนะครับโน้ตตัวดำ หนึ่งจังหวะ นะครับหนึ่งจังหวะ นะครับอ่าสี่สี่หนึ่งห้องเพลงมีสี่จังหวะอ่าสี่ สี่ตัวล่างนี่คือแทนโน้ตตัวดำนะครับ อ่า จบในเรื่องเครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับหรือ time signature นะครับ เรามาดูในเรื่อง <coughs> ต่อไปเลยนะครับ เรื่องต่อไป เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ การเพิ่มค่าตัวโน้ตนะครับ การ เพิ่ม ค่า ตัวโน้ต เรามาดูอันแรกเลยครับ การ ประจุดนะครับ หรือ dot นะครับการประจุดคืออะไรการประจุดก็คือการเขียนจุดที่ด้านขวาตัวโน้ต หรือที่ตัวหยุดจะมีผล ให้ค่าโน้ตตัวนั้นๆนะครับเพิ่มมากขึ้นครึ่งหนึ่ง เพิ่มครึ่งหนึ่งของค่าตัวโน้ตนะครับเช่นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง อันนี้ ปุ๊บ ตัวกลมนะครับมีจุดปุ๊บ เท่ากับ ตัวกลมเนี่ย บวกกับ ตัวขาว นะครับ ก็เท่ากับ สี่ บวกกับสองเท่ากับหก เท่ากับแล้วว่า โน้ต ตัวกลมประจุดเนี่ย เล่น หกนะครับ มีค่าเท่ากับหก อ่าเอามาดูตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวขาวประจุดนะครับตัวขาวประจุดเท่ากับ ตัวขาวเนี่ย บวกกับ ตัวดำ ก็เท่ากับ สองเนี่ย บวกกับอีกหนึ่งก็เท่ากับสาม สรุปแล้วโน้ตตัวนี้ต้องเล่นเท่ากับ ค่ามีค่าเท่ากับสาม ต้องเล่นสามนะครับอ่า เดี๋ยวมาดู ตัวดำประจุดนะครับตัวดำประจุด ก็เท่ากับ ปึ๊บตัวดำแล้วก็บวกกับ คาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ คาเบ็ดหนึ่งชั้น อันนี้คือการปะจุดนะครับ พูดอีกทีนะครับการปะจุดก็คือการเขียนจุด ไว้ตัวขวาของตัวโน้ตนะครับ หรือที่ตัวหยุด จะมีผลให้กับค่าโน้ตนั้นๆเพิ่มมากขึ้นครึ่งหนึ่งของตัวโน้ตนะครับ เรามาพูดอีกเรื่องนะครับ เรื่องที่สองก็คือ การเขียน เครื่องเครื่องหมายทายนะครับ เขียนเครื่องหมายทาย เครื่องหมาย ทายยอยักษ์ นะครับ เครื่องหมายทาย ทายในที่นี้ไม่ใช่ทายปัญหานะครับ T I E ทายทายคืออะไรทายเครื่องหมายทายใช้กับโน้ตที่มีระดับเสียงเดียวกัน จะเพิ่มค่าเท่ากับค่าโน้ตสองตัวรวมกันโดยจะเล่นที่โน้ตตัวแรก ลากเสียงไปสิ้นสุดที่ตัวสุดท้ายที่เครื่องหมายที่กำหนดไว้ นะครับตัวอย่างเช่นอ่า กุญแจซอน C C อ่า อ่านี่ซอน ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ นี่ก็เป็นโด เส้นกั้นห้อง ปึ๊บอันนี้ก็เป็นโด อ่าฟืบลากอย่างนี้ นี่นะครับ ไอเส้นที่ลากมาอย่างนี้คือเครื่องหมายทายนะครับ คือเราเล่น ตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวซอนแล้ว อันนี้ก็เป็นโดอันนี้ก็โดแต่เราจะไม่เล่นโด โดแบบนี้นะครับคือเราจะเล่น โดแบบลากยาวไปเลยนะครับตั้งแต่ตัวแรกเลยลากยาวมาสิ้นสุดนี้ เลยนะครับ โด ปุ๊บงี้มาเลยนะครับเราไม่จะเล่นโดโดหรืออย่างนี้นะครับอ่านี่คือเครื่องหมายทายนะครับ อ่าย้ำอีกทีว่าเครื่องหมายทายคือใช้กับ โน้ตที่มีลักษณะอ่าที่มีระดับเสียงเดียวกันนะครับดังตัวอย่างเลยครับโดกับโดนะครับ จะเพิ่มค่าเท่ากับโน้ตสองตัวในรวมกันโดยจะเล่นที่ โน้ตตัวแรก ลากเป็นเสียง เสียงเดียวเนี่ยไปสิ้นสุดที่ตัวสุดท้าย ที่เครื่องหมายที่กำหนดไว้นะครับวันนี้ก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ